แต่โย <laughs> โอ้ ที่นี่จ้าพาคืออินเดียเลย <laughs> สวัสดีค่ะพบกับอีหลาฟ้าผ่ากินข้าวเล่าซอเพลินค่ะ มา วันนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำเหลากุ้งดอง ใส่ก้านบัว กุ้งดองซีอิ๊ว ดองเองค่ะอีหลาดองเอง ไปซื้อเขากิน ถ้าถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่แต่เขาบ่เอาขี้หลังออกค่ะ ถึงสิเป็นร้านดังร้านบ่ดังก็ช่าง นี่ค่ะดิฉันดองเองค่ะ กุ้งดองซีอิ๊ว ทำน้ำดองเองเติมอีกสักหน่อยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อืม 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 พาไปเก็บแล้ว แล้วก็มี ข้าวปุ้นสีชมพู โอ้เสียงยาวบักคัก โอ้ยก็สิยาวสิยืดคักดอก บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาบ่เว้าหลายอย่าห่างใส่เลยค่ะ กุ้งดองตัวแรก อืม ปิดไว้ก่อนเขาสิลักกิน อืมเจ้าน่ะก็บ่ได้กินกัน บ่ได้มีคนจ้องกินอยู่แหม มันสิเบิดบ่อยากให้เขากิน มีคนมาลักแล้วเมื่อกี้นี่ ซื้อไว้ยายเปเล่โอ้ความลงนี่บ่ได้กินซะดอกเนาะ ปิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บ่ได้ยายเปเล่นี่ แต่มาลักกินของเขา มา เพิ่นลักลักกินของเขาได้ อืม เราสายบัวกุ้งดอง อันนี้ดองไว้สามชั่วโมง อืม ผักปัง ผู้ละคนก็ถามผักปังคือผักหยัง กับผักปัง ต้นมันสิมันมันบ่เป็นต้นเป็นเครือ
กินผู้เดียวสิ
อืม ใส่ทีละสองตัวเลย ไม่ต้องแนมค่ะคุณจะแนมทำไม อืมหัวยังหัวยัง แซ่บจับ อืม อืม <coughs> ครับ
แก้วนอนใส่ นอน แก้วนอนน้อยมันซื้อมาคือ
ในกล่อง
อยู่หม้องใด
สันทอง แล้วสิเฮ็ดคลิปดีๆกันยังไปถามนั่นถามอยู่แต่เขาอยู่ในหน่วยตาตัวหาของบ่เห็นหรอกอีหยังก็ถามแต่เขา จักหาในตี้อย่างอื่นหั่นแบบอื่นๆน่ะเกมหั่นหือ บาดดินเกมหั่นจักเบิดกระเป๋าอยู่ไสหยังอยู่ไสหั่นคือมาหาเกงแท้ มันหาของในเฮือนเอาเจาะเท่านี้บ่เห็นหาของในเกมไปเท่าไหร่ร้อยโลก็เห็น กูแฮงบ่อยากปล่อย
อยากแล้วปล่อยเลย
อืม หาของในเฮือนเฮือนทออีสังนี่หาหยังก็บ่เห็น อยู่ในหน่วยตานี่มาหาเอาอยู่ในหน่วยตานี่ มื่นคือง่ายๆตาหั่น เห็นบ่ ศูนย์ ไปแล้วพี่น้องศูนย์ให้ผัวกินเจ้าแสบแล้วพวกแสบ พอกันกินไหมแล้วพี่น้องแล้วสำหรับพี่นี่ไปละ ตั้งผัวอีหยัง